สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง เอมมี่ Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อ ข้อความรักจากนางฟ้าประจำตัวคุณ มีมาให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมดสามกองให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้า หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยกันแล้วกันไปเริ่มฟังกันเลย กองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนี้ค่ะ คุณ กับความรักเป็นอย่างไรบ้างคะตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะ status ไหนนะคะ เราจะดูเป็นพลังงานภาพรวมก่อน เพราะว่าจริงๆวันนี้ที่ต้องการจะสื่อสารเลยก็คือ ข้อความรักจากนางฟ้าประจำตัวคุณ เขาอยากมาบอกอะไรกับคุณ แต่ถ้าดูพลังงานความรักแล้วมันเหมือนกับคุณอยู่ในช่วงแห่งการถอยเพื่อกระโดดก็ได้นะคะ คือเหนื่อยก็ได้ พักผ่อนก็ได้ ชาร์จแบตก็ได้ หรือมักจะคิดว่าแบบความรักมันยังไม่ได้มีพลังอะไรมากพอ คุณยังมีความต้องการบางอย่างที่เยอะกว่าเดิมอยู่เสมอในแง่ของความรักความสัมพันธ์นะ หรืออีกแง่หนึ่งคืออะไร คุณไม่ได้รู้สึกว่าความรักนั้นสามารถอยู่กับเราได้ตลอดเวลานะคะ อันนี้คือ feeling ของคุณกับความรักก่อน อ่า ทีนี้ลองมาดูค่ะว่าแล้วถ้าเราเป็นแบบนี้นางฟ้าประจำตัวเรา เขาอยากมาบอกคุณในเรื่องของ ความรักอย่างไรบ้าง ข้อความรักจากนางฟ้าประจำตัวคุณ The Emperor โอ้ <laughs> นางฟ้าประจำตัวคุณค่ะ เขาก็อยากจะมา เล่าสู่กันฟังนะ บอกคุณว่า เออ คุณน่ะมีคนเป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเองอยู่แล้ว บางครั้งก็ชอบควบคุม ชอบ manage ทุกสิ่งทุกอย่างมากจนเกินไปก็ได้ เลยอาจจะทำให้ดูเหมือนเป็นการโต้เถียงกันตลอดเวลา บางครั้งคุณก็ดูมีความแบบอยากได้อยากมีอยากเป็นอย่างอย่างมากนะคะ ก็เลยทำให้คุณอาจจะดูไม่ได้รู้สึกว่าความรักที่คุณมีอยู่หรือความรักที่คุณต้องการจะครอบครองเนี่ยมันเติมเต็มคุณได้ เพราะคุณยังคงระแวดระวังอยู่เสมอนะคะ และอีกแง่หนึ่งคืออะไรนางฟ้าประจำตัวคุณเขาอยากบอกว่าความรักของคุณเนี่ยมันเป็นความรักที่ดูแล้วเลื่อนลอย ดูแล้วเป็นผิวเผินเป็นภายนอกมากๆ เป็นเพราะว่าคุณยังมีคาดความคาดหวังในเรื่องบางอย่างอยู่อย่างมากเลยทีเดียว คิงดาบที่ขึ้นมาค่ะ ต้องการจะบอกอะไรเรา คิงดาบที่ขึ้นมา ว้าว เป็นห้าเหรียญอีกต่างหาก คือมันเหมือนกับ คุณยังรู้สึกอะค่ะว่า ความรักที่เกิดขึ้นยังเติมเต็มคุณไม่ได้ และคุณก็ยังคงตามหาต่อไป เรามองว่าคุณหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะได้เจอความรักความสัมพันธ์ที่ดีแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่ได้เติมเต็มคุณได้มากเท่าที่ควร ข้อความรักจากนางฟ้าประจำตัวคุณเขาก็เลยอยากให้คุณน่ะ แสดงความมั่นใจในตัวเองมากกว่านี้ แสดงออกถึงสิ่งที่คุณรู้จักพอนะคะ หรือว่ารู้ว่าโอเค สิ่งนี้แหละที่ฉันมีอยู่มันมีค่ามากๆ ไม่ใช่มองแต่ข้อด้อยนะ หรือข้อติของอีกฝ่ายหรือความรักที่คุณเผชิญหน้าอยู่ หรือไม่ต้องการที่จะต้องไปครอบครองอะไรที่มันไม่ใช่ของของเรา แล้วก็อีกเรื่องนึงที่เขาอยากบอกเลยก็คือ จงพยายามปรับตัวเข้าหากันให้มากๆ The World ที่ขึ้นมามันเหมือนกับให้มีความสุขกับโลกใบนี้ดูหน่อยได้ไหมนะคะ ถ้าคุณทำได้บางทีความรักของคุณก็ดีขึ้นได้แน่นอน ทำไมนางฟ้าถึงอยากบอกคุณแบบนี้คะ เป็นเพราะอะไร คือคุณดูเอกเทศนิดนึง คืออีกแง่หนึ่งคือเรามองว่าเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองเนี้ยเหมือนเป็นคนที่มีความคาดหวังเยอะ แล้วก็ชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ แล้วก็ต้องการความเพียบพร้อมความมั่งมีทุกสิ่งทุกอย่าง มันเลยมีอิทธิพลที่แบบคุณยังรู้สึกแบบว่ายังไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แล้วก็ยังรู้สึกว่าไม่มีใครมาเติมเต็มคุณได้เท่าไหร่ คุณเลยเบื่อหน่าย คุณเลยรู้สึกแบบไม่ดี รู้สึกแย่ รู้สึกยังคิดถึงคนอื่น หรือรู้สึกว่าเออ มันยังไม่ดีพอเลยนะคะ ดังนั้นที่ เอ่อ นางฟ้าอยากจะมาบอกคุณเนี่ย เขาเลยอยากให้ เราคิดว่าเขาอยากให้คุณน่ะ มองความเป็นจริงมากขึ้น แล้วก็อยู่กับปัจจุบันมากขึ้น ถ้าคุณอยู่ตรงนี้ก็ให้คุณใช้เวลาอยู่กับตรงนี้ ไม่ใช่เอาไปคิดถึงอนาคตอันไกลไปเปรียบเทียบเขากับคนอื่น อารมณ์นั้นนะคะ ถ้าคุณปรับตัวได้ค่ะ ความมั่นคงคุณจะเกิดขึ้นมาเลยทันทีนะ ถ้าคุณปรับตัวได้ความมั่นคงคุณจะเกิดขึ้นมาเลยทันที โอ้ และคุณสามารถที่จะทำความเข้าใจอยู่กับตัวเองได้ โอ้โห คือไพ่เรา เราอะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเพื่อนๆกองเนี้ยค่อนข้างดื้อนิดนึงอะ ดื้อคือแบบว่าอาจจะทำได้แค่แป๊บเดียว ความมั่นคงของคุณเองมันก็เลยอาจจะเกิดจากความว่า เอ้ย เราไม่ชอบ เราไม่ชอบสไตล์แบบนี้ เราไม่ชอบการที่แบบเราไม่เปรียบเทียบ เราไม่ชอบการไม่เปรียบเปย คือฉันยังอยากแบบอยากรู้ อยากลอง อยากเห็นอะไรแบบนี้อยู่อ่ะ คือมันอาจจะเป็น nature นิสัยเราเนาะ แต่ว่า อ่า มันอาจจะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งแล้วกันนะคะ ที่พลังงานจากไพ่อยากจะเข้ามาสื่อสารกับเพื่อนๆ กองนี้ <laughs> ทำไมล่ะ อยากรู้ เออ ก็เราเลือกได้เราดีใช่ป่ะ แล้วทำไมเราจะต้องไปยอมด้วยเอมมี่ เราเลยคิดว่านะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้รู้จักความรักที่แท้จริงจริงๆในตอนนี้คุณเลยยังคงแบบตามหาอยู่มันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกนะแล้วก็พลังงานไพ่อาจจะไม่ได้ตรงกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพราะนี่เป็นการอ่านพลังงานภาพรวม แต่สิ่งที่นางฟ้าประจำตัวคุณเขาอยากจะมาบอกคุณอะในแง่ของความสัมพันธ์ก็คือมันไม่มีอะไรที่มั่นคงถาวรหรืออยู่ได้ยืนยาวหรอกมันคือการปรับตัวมันคือการเปลี่ยนแปลงนะคะมันคือการพยายามทำให้ตัวเองอะเข้ากับสถานการณ์ที่มันเจอได้ เขาไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นตัวเองมากเกินไปจนลืมไปว่าคุณยังต้องมีอีกคนหนึ่งที่คุณต้องแคร์อยู่ประมาณนั้น และพลังงานไพ่นะคะก็ยังบอกอีกว่าคุณต้องรอรอเพื่อจะเห็นรอเพื่อจะได้รู้สิ่งที่คุณไม่เคยรู้สิ่งที่คุณเคยสับสนมานานบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณได้เห็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนบางทีคุณอาจจะไม่เคยไปอยู่ในสังคมที่แปลกใหม่คุณยังไม่เคยไปเจออะไรที่มันแตกต่างจากเดิมคุณก็คิดไปแล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแน่นอนแต่ในท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ สุดท้ายแล้วความรักของคุณเองมันอาจจะไม่ได้เป็นในรูปแบบที่คุณเคยคิดหรือเคยมองเห็นตั้งแต่อดีตเลยก็ได้ นะก็เลยอยากให้คุณลอง ลองมองนะคะทั้งจุดเล็กๆมองแบบระวังมองแบบว่า เอ่อ มองแล้วก็คือเราก็ยังคงบอกเพื่อนๆว่าบางครั้งเรื่องบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะคุณอาจจะต้องมองแล้วผ่านเลยไปไม่ใช่มองแล้วจมปุ๊กอยู่กับสิ่งนั้นนะคือคุณอาจจะต้องเดินไปข้างหน้าไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในแง่ของความสัมพันธ์ของคุณ พลังงานไพ่ก็ยังให้คุณคลีนอยู่นะคะแสดงว่าตอนนี้คุณยังมีอิทธิพลอะไรบางอย่างที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึก toxic นะอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันเออรกเหลือเกินนะรกหัวใจเหลือเกินหรืออาจจะทำให้คุณไม่สามารถเดินออกไป ก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคณตอนนี้ได้สักที ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือคุณอาจจะต้องก้าวไปข้างหน้ากระโดดข้ามผ่านบางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคฉุดรั้งคุณเอาไว้ให้ได้ นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งข้อความรักที่นางฟ้าประจำตัวคุณอยากจะฝากเอมี่มาบอกถ้าเกิดตอนนี้คุณยังยึดติดนะคะหรือว่าสตั๊กกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แม้ว่าคุณจะพยายามปรับแล้วแต่คุณก็ยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมลองพยายามแก้ไขมันต่อไปอย่าหยุดนะเพราะว่าถ้าคุณหยุดมันเหมือนคุณไม่ได้พัฒนาไม่ได้ปรับปรุงเลยความรักของคุณมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะสิ่งเดียวที่จะทำให้เหตุการณ์สถานการณ์เปลี่ยนเริ่มต้นจากตัวเราเอมี่เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยที่เข้ามาเลือกกองนี้หวังว่าคุณน่าจะได้มองเห็นไอเดียบางอย่างกับความรักความสัมพันธ์ของคุณตั้งแต่นี้ต่อไปค่อยๆปรับคุณจะมีเอมี่เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้ใครเลือกกองที่หนึ่งนะคะอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างสวัสดีค่ะ กองที่สองนะคะมาดูกันค่ะว่าข้อความรักจากนางฟ้าประจำตัวคุณ อยากจะบอกอะไรคุณไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดคนมีคู่หรือความสัมพันธ์ไหนๆลองมาดูพลังงานภาพรวมกันสักนิดสิ ลองขอดูความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้ความรักของคุณในตอนนี้หน่อยค่ะคุณรู้สึกอย่างไรกับความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้บ้างเอ่ย อืม โอ้ โอ้ยเราคิดว่านะคะเพื่อนๆทุกคนอาจจะเป็นคนระมัดระวังตัวมากๆแล้วคุณก็อยากจะทำอะไรแบบค่อยเป็นค่อยไปมีการวางแผนมีการกะเกณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันพร้อมก่อนให้มันเหมาะสมก่อนให้มันเป็นเวลาที่ใช่ก่อนคุณถึงจะเริ่มลุยไปเลยนะคะตอนนี้เราคิดว่าคุณน่าจะมีคนที่คอยดูแลเอาใจใส่หรือคนที่คุณแคร์อยู่แหละและคุณก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆได้เพียงแต่คุณไม่ได้ดูรีบร้อนอะไรเลยนะคะคุณเป็นคนที่แบบค่อยเป็นค่อยไปอารมณ์เหมือนกับว่าเออเธอกับฉันเป็นกัลยาณมิตรกันก่อนก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้คือความรักความสัมพันธ์หมดเลยคุณรู้สึกมีใจ อบอ้อมอารีเอื้ออารีต่อผู้อื่นด้วยเช่นกัน แหม อุ๊ยเป็นคนน่ารักมากเลย แต่ที่มีสี่เหรียญคืออะไรนะอยากรู้นะคะ คือพลังงานของความละเอียดรอบคอบของคุณเองเนี่ยการ เอ่อบางทีก็อาจจะละเอียดเกินไประวังตัวเกินไปมันเป็นเพราะว่าคุณเคยเจ็บปวดมาก่อนคุณอาจจะเคยผิดพลาดมาก่อนหรือคุณอาจจะเคยรู้สึกแบบแย่มาก่อนก็ได้กับความสัมพันธ์คุณก็เลยไม่ได้อยากจะรีบร้อนในความสัมพันธ์แล้วก็ลองดูหน่อยค่ะว่านางฟ้าประจำตัวคุณอยากจะส่งข้อความรักอะไรมาบอก อยากส่งข้อความอะไรมาให้กับคุณ อืม โอ้ คือจริงๆแล้วนะคะนางฟ้าประจำตัวคุณอาจจะอยากมาบอกให้คุณมั่นใจในตนเองให้มากขึ้นซึ่งคุณมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วแต่อย่างที่บอกไปว่าอดีตการที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเจ็บปวดรวดร้าวใช่ป่ะในตอนนี้เขาก็อยากมาบอกให้คุณอ่ะเออมั่นใจไปเลยลุยไปเลยอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอยู่แล้วแหละมันอาจจะเป็นกฎแห่งกรรมวิถีชีวิตหรือสิ่งที่คุณควรจะเจอก็ได้แต่แค่ขอให้คุณทำใจเข้าใจยอมรับและวางแผนในอนาคตนะคะซึ่งการความรักความสัมพันธ์ของคุณเองเนี่ยที่เขาจะจะมาบอกคุณก็คือมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั่นแหละมันช้าๆมันค่อยๆเดินแต่ว่ามันก็มีโอกาสแล้วกันที่คุณอาจจะเดินไปแล้วก็ไปเจอกับอะไรที่เป็นอุปสรรคอะไรที่มันบล็อกคุณเอาไว้แต่นะคะเราเห็นได้เลยว่าไนท์ถือดาบขึ้นมาใบแรกแล้วแปดดาบขึ้นมาใบสุดท้ายเราคิดว่านางฟ้าประจำตัวคุณอะต้องการจะบอกคุณเลยว่าเธอต้องเคลียร์พลังงานในอดีตให้ได้อะไรที่มันเคยอยู่กับตัวคุณเองพลังงานลบๆของคุณเองนั่นแหละที่เธอควรเคลียร์มันออกไปให้ได้ไม่งั้นนะความสัมพันธ์เธอนะกว่าจะเจอได้หรือกว่าจะรักกันได้แบบ happy ending เนี่ยมันใช้เวลานานก็ลองดูค่ะว่าแล้วแปดดาบที่ขึ้นคืออะไร บางครั้งคุณก็อาจจะให้เวลาบางอย่างนานเกินไปจนทำให้แบบพอเราให้เวลากับมันเยอะๆเราก็ยิ่งระแวงไงเป็นแม้เวลายิ่งรู้จักใครมากๆก็เริ่มรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเขาจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่บางทีการมีความสัมพันธ์หรือการได้รู้จักใครแบบฉาบฉวยเราอาจจะไม่ได้รู้ลึกรู้จริงเรื่องเขาแต่กลายเป็นว่าเราสบายใจมากกว่าที่จะคุยกับคนแบบนั้นเก็ตไหมคะอันนี้มันเหมือนกับเวลาคุณได้รู้จักใครนานๆอ่ะมันเริ่มจะเห็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียของกันและกันมากขึ้นมันเลยยิ่งทำให้คุณอาจจะรู้สึกยากในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปก็เป็นได้นะคะดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือพยายามอย่าไปมองหาอะไรที่มันแบบแตกต่างไปจากเดิมเปลี่ยนไปจากเดิมหรืออะไรที่มันเหมือนเดิมมากเกินไปบ่อยเกินมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเขามันอาจจะแบบเออชะงักงันได้เสมอ ที่นางฟ้าประจำตัวคุณอยากจะมาบอกข้อความนี้กับคุณเป็นเพราะอะไร ไม่งั้นคุณจะลังเลอะ คือมันเหมือนกับว่าคุณลังเลเพราะอดีตที่ผ่านมาประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณเองเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบแคร์ทุกสิ่งทุกอย่างไปหมด แล้วคุณก็อยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคมคนรอบข้างจนลืมไปเลยว่าแท้จริงแล้วตัวคุณเองอะต้องการอะไรกันแน่ มันเลยกลายเป็นว่าคุณปรับเปลี่ยนตัวเองไปพร้อมกับสังคมคนรอบข้างของคุณเอง หรือบางครั้งคุณก็อาจจะปรับเปลี่ยนตัวเองไปเพราะคนที่คนที่คุณคบที่คุณคุยอยู่ก็เป็นได้ อืม แล้วก็ด้วยทิศทางไพ่อะเหมือนนางฟ้าประจำตัวคุณไม่อยากให้คุณไปอึดอัดใจ หรือไปเลือกที่จะฉันจะยอมทนอยู่ตรงนี้ ฉันจะไม่พัฒนา ฉันจะไม่ไปไหน ฉันจะอยู่ตรงนี้ เพราะฉันรู้ว่าเดี๋ยวเวลาที่ใช่มันก็จะใช่เอง มันไม่มีประโยชน์นะคะ เขาเลยอยากให้คุณลองแบบพร้อมที่จะเผชิญหน้า พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า คือแม้ว่ามันจะช้า แต่มันต้องช้าแบบมีเหตุผล ช้าแบบมีสติด้วย ไม่ใช่ช้าเพราะคุณรู้สึกว่าเออมันพัฒนาไปช้าๆมันจะชัวร์กว่า เพราะไม่งั้นแล้วอ่ะยิ่งช้าอย่างที่บอกไปนะ ยิ่งช้าคุณยิ่งรู้สึกเห็นถึงข้อดีข้อเสียช่องโหว่ในความสัมพันธ์ได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็อาจจะมาเป็นการบอกเพื่อให้คุณไม่รอนานจนเกินไป ไม่พิสูจน์อะไรมากจนเกินไปก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้เข้ากันหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คืออาจจะเป็นพลังงานที่อยากจะบอกว่า เออเนี่ยเธอ แหมมันเป็นไพ่ self love เนาะ เราเลยคิดว่านะคะ ถ้าคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะรู้เลยค่ะว่าตัวคุณเองอะต้องการคนสไตล์ไหนนะ แล้วก็เขาบอกว่าให้ be your own best friend ใช่ป่ะ ก็คือให้คุณอะรู้สึกเลยว่าหนึ่งนะ คือคุณอยู่กับตัวเองแล้วคุณก็มีความสุข คุณมีเขามา มันเหมือนเป็นพลังงานพิเศษ ที่ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มากขึ้นได้ อารมณ์นั้นนะคะ แต่ไม่ได้อยากให้คุณแบบไปโฟกัสถึงจุดที่เขาต้องมาเติมเต็มเราอะไรแบบนี้ ซึ่งเรามองว่าเพื่อนๆกองเนี้ยไม่ค่อยเป็นอยู่แล้วเนาะ แต่เราคิดว่าถ้าเกิดคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะไม่รอให้ใครคนหนึ่งเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ อ่า อะไรที่ไม่จำเป็น ยังมี love your body ด้วยนะคะ คล้ายๆ self love เลย อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ บอกว่าให้ give it to God ไปเลย ปล่อยวางบางเรื่องบ้าง ปล่อยสิ่งที่คุณคิด สละตะคิดเยอะๆบ้าง บางทีมันอาจจะทำให้คุณต้องแบกทุกอย่างเอาไว้อะมันเวลาเราถือลูกโป่งไว้ บางทีมันก็อาจจะกลัวมันแตก กลัวว่ามันจะหลุดลอยไปใช่ป่ะ แต่ถ้าคุณปล่อยมันไปเลย คุณก็ไม่ต้องแบก ไม่ต้องถืออะไร คุณก็ไม่ต้องมานั่งระมัดระวัง คุณก็ใช้ชีวิตของคุณได้เต็มที่ แล้วคุณก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะ การรักตัวเองเมื่อกี้มันก็เหมือน self love ที่ขึ้นมานั่นแหละ แล้วทีนี้ไม่มี reach out คือบางครั้งอะค่ะ คุณอาจจะต้องลองให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาช่วยเหลือคุณ บอกแล้วว่าไพ่ Knight ถือดาบตรงนี้ที่ขึ้นมา ข้อความที่นางฟ้าประจำตัวคุณอยากมาบอกคุณนะ อาจจะเป็นความรักที่ดูเหมือนกับว่าเผชิญหน้ากับปัญหาและอุปสรรคก่อน แล้วถึงจะแฮปปี้ แต่เวลาที่คุณเผชิญหน้ากับปัญหาและอุปสรรค แล้วคุณยังคงคิดถึงปัญหาและอุปสรรคอันนั้นเอาไว้เสมอนะคะ อันนั้นแหละมันจะทำให้คุณมีปัญหาแล้วก็มีประเด็นได้ ทีนี้ถ้าเราลองดู จริงๆแล้วอ่ะ นางฟ้าประจำตัวคุณเขาพร้อมมากๆเลยนะคะที่จะทำให้คุณได้พบรักจริงๆเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยคือพอคุณโฟกัสกับอะไรมากๆอ่ะมันจะอยู่ตรงนั้นตลอดเลยตอนนี้มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเลือกที่จะปล่อยอะไรบางอย่างออกไปบ้างเพื่อที่ว่าคุณจะได้แบบว่าเต็มที่กับความรักที่มันเกิดขึ้นจริงๆหรือคุณอาจจะเต็มที่เลยกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญหน้าเพื่อที่คุณจะไม่เอาเรื่องปัญหาที่คุณมีเนี่ยไปกระทบกับความรักความสัมพันธ์นี่ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะคะที่ข้อความรักอาจจะไม่ใช่ข้อความรักที่สวยหรูแต่เป็นข้อความที่อยากจะมาบอกคุณแล้วก็เตือนคุณสักนิดนึงว่าอย่าปล่อยให้อะไรมันช้าเกินสายเกินนะแล้วก็อย่าไปโฟกัสกับจุดดำบนผ้าขาวมากเกินจงมุ่งหน้าลบเลยเอาลิควิดมาลบนะคะหรือไปซักผ้าก็ได้ไปเปลี่ยนอะไรบางอย่างเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆหรือเรามองจุดนั้นให้มันสวยงามหรือไปแต่งแต้มจุดนั้นให้มันดูน่ารักขึ้นเป็นลวดลายใหม่ๆมากขึ้นก็ได้มันมีหลากหลายวิธีเลยที่เพื่อนๆจะได้สัมผัสนะกับพลังงานที่จะทำให้คุณเอาเรื่องดีๆไปกลบเรื่องที่มันแบบเออเป็นปัญหาหรือว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกอุ้ยตะขิดตะขวงใจก็ลองดูแล้วกันนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับกองนี้เราคิดว่าเขาอยากให้คุณน่ะแบบรักตัวเองให้มากๆยิ่งคุณรักตัวเองมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งรู้เลยค่ะว่าคุณมีคุณค่าขนาดไหนและคุณจะยอมหรือคุณจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครสักคนหนึ่ง คุณก็จะแบบเปลี่ยนในรูปแบบที่คุณเองอ่ะมีความสุขอยู่ไม่ได้เปลี่ยนจนแบบกดดันตัวเองเกินไปยังไงคุณจะมีเอมมี่เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้ใครเลือกกองนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างถ้าคุณยึดติดเรื่องอะไรอยู่ถ้าคุณรออะไรนานเกินไปวันนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้มารื้อฟื้นและเราอาจจะได้มาไต่ตรองมากขึ้นและจบเรื่องบางอย่างให้ได้แล้วคุณจะได้ก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นได้อย่างมีความสุข เอมมี่เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆอยู่ตรงนี้ใครเลือกกองนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้านล่างสวัสดีค่ะ กองที่สามค่ะมาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนี้ข้อความรักจากนางฟ้าประจำตัวคุณแหมเพราะว่าด้วยเรื่องความรักเราก็ไม่ ระบุสถานะดีกว่าเป็นการทำนายแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยมาดูกันสักหน่อยสิคะว่าความรักสำหรับคุณเป็นอย่างไรบ้างคะในช่วงนี้โอ้รสนะรสแท้จ้าขออนุญาตปิดไพ่ไว้อย่างนี้ละกัน นะคะจะได้แบบเออป้องกันนิดนึง <laughs> โอเคสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้นะคะในแง่ของความรักความสัมพันธ์ของคุณเองเรามองว่าคุณมองหาความรักที่สมบูรณ์พูนสุขความรักที่สามารถพึ่งพากันและกันได้นะคะความรักที่เป็นเหมือน soulmate เลยเป็นคู่แท้พลังงานชีวิตที่ดีเป็นคนที่เพียบพร้อมสมบูรณ์คุณมองหารักสุดท้ายเลยคุณไม่ได้อยากจะแบบค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆไต่เต้าอะไรกันไปคุณอยากที่จะเจอใครสักคนหนึ่งเราก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้แบบว่าเป็นคนสุดท้ายไปเลยคือคุณจริงจังกับความสัมพันธ์มากๆถ้าเราดูจากไพ่เนาะและในแง่ของความรักความสัมพันธ์นะคะคือคุณค่อนข้างแคร์ในเรื่องของครอบครัวคนรอบข้างของคุณก็ได้ด้วยเช่นนะคะคนที่คุณจะคบหรือความรักที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องคลิกกับคนในครอบครัวเพื่อนคนรอบข้างคือต้องไม่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจกังวลใจอะไรประมาณนี้แล้วก็สามารถต้องเป็นที่พึ่งพาพึ่งพิงให้แก่กันและกันได้ จริงๆแล้วอ่ะเราว่าเพื่อนๆกองนี้น่าจะมีความคิดในเรื่องของความรักที่แบบมีความต้องการสูง คุณเลยอาจจะมีการแบบแปรเปลี่ยนบ้างพลิกผันบ้างบางทีก็อยากได้คนรักแบบนี้บางทีก็อยากได้คนรักอีกแบบนึงหรือสิ่งที่คุณพูดออกมากับสิ่งที่คุณคิดจริงๆแล้วมันอาจจะตรงข้ามกันก็ได้เช่นกัน มันเลยต้องดูแบบ ดูเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์ไปแต่เราคิดว่านะคะเพื่อนๆกองนี้น่าจะมองคนจาก คนที่เขาคลิกกับเราเข้ากับเราได้รวมถึงเข้ากับคนรอบข้างของเราได้ อารมณ์แบบเติมเต็มกันและกันเธอใช้ชีวิตของเธอฉันใช้ชีวิตของฉันแต่ว่านานๆทีมาเจอกันมาจอยกันแบบนี้ ข้อความรักจากนางฟ้าประจำตัวคุณที่ต้องการจะมาบอกเพื่อนๆกองนี้คืออะไรคะโห จริงๆแล้วเราเชื่อเลยนะคะว่ากองนี้นะมีสองอย่างเลยค่ะก็คือคือถ้าคุณไม่โสดไปเลยอ่ะคือโสดแล้วแบบแซ่บในตัวเองเท่ในตัวเองแบบมีดีในตัวเองไปเลย คือคุณก็ต้องมีความรักที่แบบอิ่มเอมเปรมใจมากๆนะคะสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะเรามองว่ากองนี้คุณมีชีวิตแล้วก็มีความมั่นคงดีมากๆดังนั้นนางฟ้าประจำตัวคุณเลยอยากจะมาบอกว่าบางครั้งอะค่ะการที่คุณสามารถครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้มันไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะสามารถหาอะไรบางอย่างมาเติมเต็มตัวเองได้เพราะความสัมพันธ์ที่แท้จริงของคุณเองเนี่ยมันอาจจะต้องมาจากใครอีกคนหนึ่งที่จะมาเติมเต็มคุณได้นั่นเอง เราเลยคิดว่านะคะกองนี้น่าจะเป็นคนที่มีความสำเร็จในตนเองสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่จำเป็นที่จะต้องมีแฟนไม่จำเป็นต้องมีใครเลยด้วยซ้ำแต่ลึกๆแล้วว่านางฟ้าประจำตัวคุณอยากให้คุณมีนะอยากให้คุณลองไปแบบ คิดหน่อยหรือว่าลองไปพิจารณาหน่อยกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์คือไม่ใช่ว่าคุณจะต้องมีแค่เฉพาะครอบครัวของคุณเองแล้วคุณจะ happy คือจริงๆมันก็ happy แหละแต่ว่าบางทีแล้วอะค่ะการเติมเต็มความสัมพันธ์ของคุณได้จริงๆแล้วบางทีมันอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่มาอยู่เคียงข้างคุณก็ได้ มีไพ่ Princess อ่าโอเคเราขอดูหน่อย เราว่าเพื่อนๆยังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่รอคอยเหตุผลรอคอยความเชื่อมั่นรอคอยคนที่จะมาปกป้องคุณได้แต่ถามว่าการรอคอยของคุณเองเนี่ยมันจะสำลิดผลไหมนะคะเรามองว่านางฟ้าของคุณเนี่ยพร้อมที่จะให้คนคนนั้นเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณแล้วมาอยู่ตรงหน้าคุณแล้วเพียงแต่ตอนนี้คุณอาจจะยังแบบไม่ดึงดูดตัวเองมากพอไม่คิดมากพอว่าฉันจะต้องมีคนคนนี้มันเลยอาจจะทำให้มีความล่าช้าไปได้นะคะ อืมเพราะอะไรทำไมถึงล่าช้า คือนางฟ้าประจำตัวคุณอ่ะเขาบอกว่าเออคุณรู้สึกมีความกังวลกับตัวเลือกที่เข้ามาหรือยังคงมีความคิดในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังยังรู้สึกว่ากลัวว่าจะไม่ใช่กลัวว่าจะไม่สามารถสานต่อได้ในระยะยาวคุณยังดูกล้าๆกลัวๆแม้ว่าจริงๆแล้วชีวิตของคุณมีความมั่นคงมากคือคุณไม่อยากให้มันมีจุดด่างพร้อยก็ได้ นะคือแต่ว่านางฟ้าคุณน่ะเขาอยากบอกว่าเฮ้ยเธอเธอพร้อมแล้วแหละนะที่จะมีใครสักคนหนึ่ง ทำไมนางฟ้าคุณถึงอยากจะมาบอกคุณแบบนี้คะเป็นเพราะอะไรนี่ชัดเจนมากเลยอันนี้เป็นไพ่เอ่อ สองถ้วยนะคะ ขออนุญาตนะเอมมี่วางไว้ข้างนอกเลย อืมวางไว้อย่างนี้แล้วกัน น่าจะยังเห็นอยู่นิดนึง <laughs> ไม่เห็น อ่า ที่อยากจะบอกแบบนี้เพราะอะไรนะคะ เป็นเพราะว่า โอ้ เนี่ย พลังงานของคุณเองเนี่ยค่อนข้างคาดหวัง แล้วก็มีความคิดความเชื่อในเรื่องของความรักที่อาจจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขาก็ได้ มันเลยทำให้นะ ข้อแรกค่ะ ที่นางฟ้าประจำตัวคุณอยากจะมาบอกคุณนะว่าเฮ้ยเธอต้องมีอีกคนนึง คือคุณมั่นคงดีอยู่แล้วแหละ เข้าใจ แต่ว่าเธอต้องมีอีกคนนึงเป็นเพราะ กำลังจะมีใครสักคนนึงที่เหมาะสมกับคุณเข้ามาแล้ว แม้ว่าความรู้สึกแรกของคุณที่เห็นเขาอะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเข้ากันไม่ได้มันไม่โอเคหรอก แต่สุดท้ายแล้วพอคุณคุยกันไปเรื่อยๆค่ะ คุณจะรู้เลยว่ามันจะคลิกกันมากๆก็ได้ และคนคนนี้จะเป็นคนในอดีตที่กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่ง คือไพ่คุณนะมันคือการต้องเปลี่ยนแปลงการต้องเชนเนาะ การที่คุณอาจจะต้องเปลี่ยนเช่นนะคะ มันคือคุณต้องรู้ว่าเออเรามีตอนกลางคืนแล้วมันต้องมีตอนเช้าอะไรแบบเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่จำเจนะ แล้วการเปลี่ยนเนี่ยเราจะทำให้มันดีขึ้นเราก็ต้องวางแผนทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นในวันรุ่งขึ้นได้ สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือ เราคิดว่าตอนนี้ทุกอย่างของคุณมัน perfect มากๆแล้วอะ ความมั่นคงของคุณเองมันดีมากๆนะคะ อย่างเดียวเลยคือเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะคือเราดูว่าคุณไม่ได้ต้องการมาก คือคุณแค่เออฉันรู้ว่ามี แต่ฉันไม่ได้ต้องการที่จะมาครอบครองขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะความกลัวความกังวลใจของคุณเองก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพราะคุณอาจจะยังไม่มั่นใจในคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเองก็ได้เช่นกัน แต่ทีเนี้ยค่ะ ที่นางฟ้าประจำตัวคุณอยากมาบอกคุณอะเป็นเพราะว่ามันไม่มีใครสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองตลอดเวลานะคะ บางครั้งมันเราจะมีจุดที่เราแบบอาจจะเหงานะ เราอาจจะต้องมีมีใครสักคนหนึ่งมาคุยมาปลอบใจ เราอาจจะต้องมีคนมาช่วยเหลือเรายามที่เราแบบอายุมากขึ้นนะคะ เป็นคนที่มาเที่ยวเป็นเพื่อนเราอะไรแบบเนี้ย นะ คือนางฟ้าประจำตัวคุณเขาอยากบอกคุณเรื่องนี้ อืม อืมทำไมก่อนเอมมี่นะคะ อ่ะ เราบอกก่อนว่าที่นางฟ้าจะบอกคุณแบบนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะคุณกำลังจะเจอการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแล้ว มีสองด้านนะคะ คือคุณอาจจะได้เจอใครบางคนที่กำลังย้อนกลับมาในช่วงคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือคุณกำลังจะได้เจอใครบางคนที่มีเพื่อนเก่าของคุณแนะนำคนคนนี้มาให้คุณได้รู้จักก็ได้ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยคือ คือทำไมกองนี้เราเปิดไพ่ให้เยอะนะ เป็นเพราะเรารู้สึกได้เลยว่า คือคุณอะพร้อมจะมีแล้วจริงๆ และนางฟ้าประจำตัวคุณเขาบอกว่า เออ เหนื่อยมากเลยที่จะมาบอกไอ้คนที่มาเลือกกองนี้ว่าเธอมันมีได้แล้วอะแต่คุณอะยังคงคิดถึงแบบยอดพีระมิดอยู่ เก็ตไหม แต่คือคุณไม่ได้มองแบบรายละเอียดระหว่างทาง ฐานมันคืออะไร การที่คุณจะไปยืนอยู่ยอดพีระมิดบางทีคุณอาจจะต้องยืนคนเดียว ถูกป่ะ เพราะว่าปลายพีระมิดมันเล็ก แต่เนี้ยค่ะเขาบอกว่าเฮ้ยเธอไม่ต้องไปอยู่ในจุดสูงสุดหรอก เธออยู่จุดที่มันลงลงมาหน่อยก็ได้ แต่เธอมีใครคนหนึ่งมาอยู่เป็นเพื่อนเธอนะ นี่คือข้อความรักนะคะ ที่อยากจะบอกก็คือ เธอพร้อมไหมที่จะแชร์ความรู้สึก แชร์พื้นที่ส่วนตัวของเราให้กับใครอีกคนนึง เลิกกังวลได้ไหม พอเป็นไปได้หรือเปล่านะ เออ ไพ่ขึ้นมาเลยว่า อือหือ ไพ่สองใบนะคะ ตกมาพร้อมกันเนาะ คือมันติดกันเนี่ยแหละนะคะ เอมมี่ก็เลยเอามาคู่เลย คือบอกว่า ready to embrace new beginnings นะคะ แล้วก็ waking เนาะ คือมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่บอกแล้วว่าคือ new beginning มาแล้วอะ คือกองนี้นะ เมื่อกี้เราบอกไปแล้ว ถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบมีความรักที่ดีมากๆไปเลย คุณก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้มันกำลังจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นแล้ว เป็นการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณแล้ว แล้วมันเป็น awakening ด้วยนะคะ เหมือนตื่นตัว ตื่นรู้ เออ ผู้ตื่นผู้รู้ ผู้เบิกเบิกบาน มีการให้อะไรบางอย่าง มีการแบบว่าไม่สนใจในเรื่องราวในอดีตเท่าไหร่เลย มันเหมือนกับคุณมีความรู้สึกเชิงลึกแล้วกันที่ฉันจะทำตามหัวใจตัวเองเรียกร้อง นะ เป็นพลังงานแห่งการแชร์ก็ได้ แชร์บางสิ่งบางอย่างให้อีกฝ่ายหนึ่ง นะ speak with love โอ้โห และ you are safe นะคะ เราเลยมั่นใจมากๆเลยค่ะว่าข้อความรักจากนางฟ้าประจำตัวคุณ ถ้าคุณเป็นคนโสดอยู่ตอนนี้เราสรุปชัดๆเลยว่ากำลังมีใครสักคนหนึ่งมาแบ่งปันความรักบางอย่างให้กับคุณได้นะคะ ก็ขอให้คุณเต็มที่ไปเลยกับความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วก็บอกว่าอย่าลืมนะ แบ่งปันเวลาของคุณให้กับเขาด้วยนะคะ แล้วก็พูดจากันดีๆนะคะ แล้วก็ความรักของคุณมันเบ่งบานได้มากกว่านี้อีก เป็นพลังงานของดอกไม้ที่กำลังจะเบ่งบานเห็นไหมเป็นดอกไม้ที่อยู่ในมือเรา ที่เราอาจจะไปมอบให้ใครสักคนหนึ่งหรือใครสักคนหนึ่งมามอบให้เราก็ได้ และผีเสื้อตัวนี้ก็อาจจะเป็นผีเสื้อที่จะพร้อมมาดูแลเราก็ได้ พร้อมมาปกป้องเราพร้อมให้เราสว่างไสวสวยงามงดงามตลอดเวลาก็ได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณดีอยู่แล้ว แต่แค่จะมีใครบางคนหรือรักบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น จะมาเสริมคุณให้มันดีกว่าเดิมนะคะ แล้วทำไมจะไม่รับพลังงานนี้ไปถูกไหมอย่างน้อยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นว่าจริงๆแล้วนะคะอ่าบางครั้งน่ะเขาบอกว่ามี มันต้องมีแบบ เขาเรียกว่า คนคอยอยู่เคียงข้างนะ เป็นคนคอยให้กำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนยังไงคุณก็ยังต้องการใครสักคนหนึ่งนะ เพราะว่าอะไรคะ เราเป็นสัตว์สังคมเรายังต้องมีเพื่อนมีคนรอบข้างอยู่ และนี่ก็อาจจะมาในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ ก็ลองเปิดพลังงานเปิดใจให้กับตัวเองแล้วลองมาคิดสักนิดนึงสิว่านะคะ ข้อความรักที่นางฟ้าประจำตัวคุณอยากมาบอกคุณเนี่ย เขาอยากมาบอกหรืออยากจะมาเตือนอะไรบางอย่างกับเราใช่ไหม ถ้าใช่คุณจะได้ปรับตัวทัน แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับความรักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้น หรือสิ่งดีๆ ประสบการณ์ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับความรักของคุณ เอมมี่เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่สามตรงนี้ทุกท่านด้วย ใครเลือกกองนี้อย่ามาอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างมารับพลังงานดีๆ ไปด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือสามกองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะไฟหนึ่งช่องทางการติดตามการผ่านทาง Instagram เอมมี่โซโรด้วยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ